คุณน่ะมันสิงูงูงางาออกเด้อค่ะพี่น้องเบิ่ง อุ
พูน
้ย
ท้องขาวอยู่เด้อค่ะพี่น้อง
ท้องขาวอยู่เด้อ เป็นหมูมันก็แตกเนาะ
โอ้ยอย่าท้องยังขาวอยู่
คุณพี่
ปาดเอาเลย เอาเป็นเสื้อ อุ้ย
เริ่ม คุณน่ะ สวัสดีค่ะพบเจอกันกับช่องวรรณภาพาลุยเด้อค่ะมื้อนี้อยู่ในป่าคือเก่าจ้าพี่น้องพาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดค่ะมื้อนี้วรรณภามากับ ช่องกอบสายลุยมากับหนูเปียวค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็แม่น้องอะตอมค่ะข้างหลัง
สวัสดีค่ะ
ไปลุ้นนำกันเด้อจ้าก่อนสิไปลุ้นนำกันกะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะทั้งเพจใหม่เพจเก่าเด้อค่ะเด้อไป พี่น้องมาเบิ่งดอกนี่ ก็สิรับรับเบี้ยผู้สูงอายุล่ะ
เอาได้คือเก่าเด้
ปนไหนคือเก่าล่ะ
โอ้
อุ
พูน
้ย
ท้องขาวอยู่เด้อค่ะพี่น้อง
ท้องขาวอยู่เด้อ นี่
ไป
นะแยกมาลองเฮามาพี่ดอกหนึงเด้อ
นั่น
น้อย
โอ้ยสีใบตองเลยใหญ่
อุ้ย โอ้ยแบบหลุ่นปนค่ะ เต็มตาเลยเด้อค่ะพี่น้องสองดอกนี่
เอ๊ะ
พี่ดอกนึง เป็นหมู่เลย
อย่าวัน
เดี๋ยวเอาผิดกัน
เห็ดกอแดงพะเยา เริ่มแล้วค่ะ
เริ่มแล้วค่ะอันนี้คือเริ่มต้นค่ะ
เริ่มต้นค่ะ
อดเปรี้ยวไปกินหวานเด้อพี่น้องเอ้ยมันแรงเฮ็ดจังไหนปีนี้ค่ะเบิ่ง
โอ้ ย
เบิ่งหัวเห็ดหล่นเนาะโอ้ย
โอ้ ย
เอาลงจังสิ เออ มึงเนี่ย โอ้ยมึงไง มันก็แตกเนาะ
โอ้ยอย่าท้องยังขาวอยู่
คุณไปเอาหมูคุณเปรี้ยว
มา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 
ว้ายบ่ได้ห้องตาเลยเนาะ
เออหมูแรกแหกหมานเจ้าเนาะ จักดอกหมูนี่หมูนี่
นี่ หนึ่งสอง สามสี่แต่ที่บ่หาว่าหกอยู่บ่เรื่องไหน เนาะ เก็บไปเลยค่ะพี่น้อง
ยุงก็ได้หลายพี่วันบ่ใส่เสื้อแขนยาว
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเห็ดบ้านเฮาเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
ปาดเอาเลย เอาเป็นเสื้อไว้น้ำ
คุณแล้ว
ปกไว้น้ำเนี่ยเนาะ
ปาดจังสี่กับใครแน่เนาะสาวปิว
จ้ะ
เขาเริ่มเถาซื่อๆแต่ว่าเขากับนุ่มไปหนาเด้
แน่นแล้ว
นี่ยังสองดอกหรือจังไหนนี่
สองดอกค่ะพี่น้อง
โอ้หลงเลยเด้อนับหลงค่ะพี่น้อง นี่
นั่น
ดอกนั่นค่ะ
โอ้ยคืองามแต่ยัง
งามเนาะ
ดอกนั่นไหม
เฮ็ดเปิ้
งามค่ะ
นเวินอยู่
เอ้ย
อุ้ยเริ่มแล้วสาวปิว
อุ้ยท้องขาวค่ะ
เริ่มแล้วนี่เห็นบ่
งาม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 
นี่ ก็ต้องเอาหลายดอกค่ะเครื่องตาล่ะพี่น้อง
อ้ายงูนี่
ไปหาเคลียร์อีกกันนะ
ไป
ผู้ยุขึ้นไปตวงผู้ยุขึ้นมาเบิ่งน้ำกันเด้อค่ะ นี่ คุณน่ะ พวม กำลังสิงูงูงางาออกเด้อค่ะพี่น้องเบิ่ง ปาด งามเฮียงขันได้ยังสี่นี่โอ้ย เลือดเซเมนแตน อ่ะเก็บกันเลยค่ะพี่น้อง อืม แมงก็อยากกินน้ำขาคนก็ได้ ปาดงามเฮียง เบิ่งผลงานเด้อจ้ามื้อนี้พ่อเฮ็ดหมู่เดียวเด้อค่ะพี่น้องมาคำๆกะถือว่าหมานเติบอยู่เด้อค่ะ จังไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะวรรณภาพาลุยทั้งเก่าทั้งใหม่เด้อจ้าพี่น้องช่องใหม่กับช่องเก่าเนาะค่ะเนาะ อุ้ยสะอ่อนเฮ็ดแดงกำลังออกค่ะพี่น้องแต่ว่ากะบ่หลายเนาะค่ะเนาะ พอได้กินได้อยากจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ